อ้าวใช่แล้วคือปลากดนะครับ นั่นแล้วกดเหลืองครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดเหลืองไซส์สวยๆครับ
นี่ค่ะเนี่ย
นะครับ นี่สภาพในน้ำมูลนะครับเขื่อนปากมูลนะนี่เป็นพาลงเรือนะครับผมนสมคนเรานะครับ ไปไปไป พร้อมยัง ในสภาพบรรยากาศเขื่อนปากมูลนะครับ น่าจะเป็นปลากดตัวแรกนะครับ สายหวานคันเล็กนะครับตอนนี้ อ้าวใช่แล้วคือปลากดนะครับ มันคือกดตัวแรกนะครับ
บ่ได้
ครับกดเหลืองตัวนี้เป็นกดเหลืองแม่น้ำมูลนะครับ KONLAO คูณ3นะครับตัวนี้ สวยๆนะครับนะครับนี่ครับกดเหลืองครับ กดเหลืองสวยๆนะครับ ผลงานเหยื่อKONLAOนะครับ มาด้วยกัน3คนนะครับ น่านแล้วกดเหลืองครับ กดเหลืองใส่งามๆนะครับ จะดิ้นจะดิ้นจะดิ้น ครับเป็นกดเหลืองใส่งามๆนะครับ โดนครับ อาจจะมีไซส์นะครับตัวนี้ครับ เป็นกดเหลืองตัวสวยๆอยู่ครับ นั่นแล้วนั่นแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดเหลืองไซส์สวยๆครับ
นี่ค่ะเนี่ย
นะครับ เรียบร้อยครับ มาครับ มันคือประเภทใด หรือว่าจะเป็นผักตบ โอ้ปลากดครับปลากด ครับ ครับ เรียบร้อยครับมา กินกันไปเรื่อยๆนะครับ กดเหลืองเล็กนะครับ ครับตัวเล็กครับ ไม่ต้องใช้มือนะครับใช้ไม้เสียบปั้นเหยื่อนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับออกทริปไม้เขื่อนปากมูลนะครับวันนี้ผมก็มากับทีมงาน แต่ว่าตัวนี้คือคันเดียวนะครับคันเดียวที่ได้ครับ ก็ ไม่รู้ว่าได้กิโลนะครับแต่ก็โอเคอยู่เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นเหยื่อ KONLAO นะครับ KONLAO คูณ3นะครับ ความแรง3เท่านะครับ ครับตัวนี้ครับ ใช้หนูเรือนิดนึงครับ ก็ถือว่าผลตอบรับดีมากครับ กดไซส์สวยๆครับ ยังไงก็ฝากนะติดตาม KONLAO ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่ที่ กำลังที่ได้รับความนิยมนะครับตอนนี้ครับขอบคุณครับ